อย่าแหกปากนะครับอย่าแหกปากนะไม่งั้นจะเป็นเหมือนในคนนี้นะครับนะอย่าแหกปากนะครับโอเค สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ปล้นธนาคาร V2 นะครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผมก็ โอเคถ้าผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า อย่างที่ผมบอกในคลิป skin โจรนะครับว่าจะมาลง mod ปล้นธนาคาร V2 นะครับผมก็โอเคนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องแต่งตัวก่อนนะครับอันนี้ใครไม่แต่งก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ว่าอะไรก็ อย่างที่ผมบอกนะผมก็แจก skin โจรไปเมื่อคลิปที่แล้วก็เปิด Screen Recorder ขึ้นมานะครับจากนั้นก็เลือกไปที่ โมเดล ANDRE นะครับ โมเดลหน้าแรกเลย ทีนี้เราก็แต่งตัวแบบ เต็มระบบแล้วเป็นโจรผูกไท <laughs> ขั้นตอนที่2นะครับก็ให้เราใส่สูตรอมตะนะครับก็เปิด Hero ขึ้นมา เราก็เลือกไปที่เมนูชีตอันแรกไง โอเคครับจากนั้นก็เลือกไปที่เมนูอันกลางนะครับ INVN เนี่ย CIB ILITY นะครับกดไปเลยนะครับ อันนี้คือสูตรอมตะนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสูตรอาวุธชุดที่3นะครับ ถามว่าเสกทำไมก็1เอาผมข้อผิดขออภัยครับเปิดคิวขึ้นมาใหม่จากนั้นก็เลือกไปที่ เมนูชีตนะครับจากนั้นก็เลือกไปที่ weapon 3นะครับ กดไปนะครับ ถามว่า เอามาทำไมอาวุธชุด3ก็คือ1เลยนะครับมันมีปืนพกที่เป็น ที่มีที่เก็บเสียงนะครับผม2ก็คือมันมีระเบิด ที่ไว้ใช้ระเบิดตู้ระเบิดประตูกับระเบิด ตู้เซฟนะครับ สาเหตุที่ผมใส่สูตร weapon 3เนี่ยก็มาจากตรงนี้นะครับ โอเคผมก็แต่งตัวให้ CJ เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราไปดู location ปล้นธนาคาร V2 กันครับจากคลิปนั้น เราปล้นธนาคารแถวชนบทนะแต่วันนี้เราจะมา ปล้นธนาคารในเมืองกันนะครับผมก็ซึ่งจะแตกต่างจากชนบทอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่บอกนะครับว่าแตกต่างอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเปิดไปที่แผนที่นะครับ จากนั้นก็ให้เรา warp ไปตรงประมาณ ตรงนี้ครับตรงที่ผมกระพริบสีแดงเห็นไหมทุกคนตรงนั้นแหละครับ จะ warp หรือจะขับรถไปแล้วแต่นะแต่ผมมารีวิว mod ผมก็ต้อง warp ไปแหละจะได้เพื่อความรวดเร็วด้วย โอเคนะพอมัน warp มาเสร็จ ตรงนี้ก็ เราก็เดินลงไปเลยนะ นี่เลยเดินลงไป <laughs> เราอยู่บนหัวธนาคารเลย นี่ครับ ธนาคารก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นธนาคารในเมืองนะครับ แต่วันนี้ชุดเราแบบเต็มระบบกว่าเดิมนะครับ <laughs> นี่ครับทุกคนเห็นไหมตรงไอคอนกระพริบที่ขาวๆตรงนั้นแหละ โอเคนะครับ จากนั้นก็เราเดินเข้าไปที่ธนาคารเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ คนยังไม่แตกตื่นนะครับก็ยังไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใส่ชุดแบบนี้มาคนก็ต้องแตกตื่นแล้วนะ <laughs> เราจะทำให้ผู้คนแตกตื่นกันนะครับโดยการ ให้ใช้นิ้วของเรานะครับจิ้มไปที่ พนักงานธนาคารนะครับ ปั๊บโอเคนะครับทุกคนแตกตื่นแล้วไอ้นี้ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าทำอะไรอยู่ เฮ้ย มันยังไม่เห็นเรานะครับ โอเคเห็นสักทีโอเคนะครับเพื่อความสมจริง เราจะต้องขู่พนักงานไว้นะครับ อยู่เฉยๆถ้าใครส่งเสียงตาย โอเคนะครับพนักงานเอ้าไอ้นี่มันคือมันชิวอย่างไรวะ นี่ครับเราต้องทำเป็นตัวอย่าง อย่าแหกปากนะครับอย่าแหกปากนะไม่งั้นจะเป็นเหมือนในคนนี้นะครับนะอย่าแหกปากนะครับโอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาระเบิด ประตูตรงนี้นะครับเลื่อนไปหาอาวุธไอ้แล้วนะครับ ระเบิดแปะ โอเคเราก็แปะที่ประตูนะครับเราก็เดินออกมาห่างๆนะ แล้วกดไปหนึ่งครั้งนะครับอยู่ห่างๆแล้วกัน ตั้มโอ้โหพนักงานตายไปด้วยเลยนะครับ <laughs> พนักงานตายไปเลย เหลืออยู่กี่คนเนี่ยพนักงานเราระเบิดไปโดนสะเก็ดระเบิดเข้าห้องอันนี้ หนึ่งตายไปแล้วหนึ่ง อ๋อตายไปหนึ่งครับ ประชาชนก็ตายครับ เงินหล่นเลยนะ โอเคนะครับต่อไปนะครับยังระเบิดไม่เสร็จเราต้องระเบิดตู้เซฟอีกนะครับไปเลย วันนี้ ระเบิดตู้เซฟนะครับ ลีกดาวขึ้นเลยครับระเบิดตู้เซฟ เป็นพระเอกที่ดีต้องหันหลังให้ระเบิด ไม่ใช่สิเราเป็นโจรที่ดีต้องหันหลังให้ระเบิด รู้สึกว่าจะโดนพนักงานเต็มๆ <laughs> แต่เหลืออยู่คนหนึ่งที่ยังไม่ตายโอเคนะครับ ผมจะบอกว่ามันได้แค่1,000นะครับ <laughs> เรามาปล้นธนาคารเราได้แค่1,000นะครับนี่เป็นแบบข้อแตกต่างระหว่างการปล้นแบบ2 mod นี้นะครับ mod แรกจะเป็น mod ไอการ ปล้นธนาคารแถวชนบทครับอาจจะได้เป็นแสนเลยนะอันนี้เราจะได้แค่1,000นะครับ <laughs> แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ texture ต่างๆนะครับอันนี้แบบในเมืองมันยังดูแบบเหมือนธนาคารนะครับ ส่วนตรงนั้นมันก็เหมือนธนาคารครับแต่เป็นแบบธนาคารชนบท ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็มีอะไรเปลี่ยนไปอยู่นะ เช่น texture ต่างๆนะครับเช่นเราจะต้องระเบิดประตู2ครั้งไง ไม่ใช่สิเราต้องระเบิดประตูกับระเบิดเซฟ แต่ไอธนาคาร ชนบทอะเราระเบิดเซฟอย่างเดียวนะครับ แล้วตำรวจก็แห่กันมาเลย แล้วเพื่อเป็นการเท่าเทียมกันนะครับ เราก็จะจัดให้พนักงานคนนี้ไปเฝ้ารากมะม่วงกับทุกคน ตั้ม เรียบร้อยครับผมไม่มีใครรอด แล้วอีกอย่างนะครับก็คือสิ่งที่ใครแบบใครไม่ใส่สูตรอมตะตรงนี้ก็จะอาจ ตายได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อให้ผมใส่สูตรล็อกไอ้ลดดาวนะครับ เลื่อนมาที่หน้าที่2เลื่อนมาที่อันแรกนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรลดดาวนะครับ เมื่อผมกดลดดาวไปแล้วตำรวจมันก็ยังไม่หายยิงผมเลยนะครับ ไม่รู้เลยสาเหตุอะไรอาจจะเป็นบั๊กนะครับดูแต่เห็นไหมตำรวจมันหันปืนยิงตามเราตามเต็มที่เลยเนี่ย แล้วก็สิ่งที่แตกต่างไปจาก V แรกนะครับก็คือ เราไม่สามารถเข้าไปปั๊มเงินได้เหมือน mod แรกนะครับทุกคนดูพนักงานยังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> แต่ประตูถูกแหกแล้วตู้เซฟก็ถูกแหกแล้วนะครับเนี่ยรอยเราแหกเอา อ้าวเวียน <laughs> เอาขออภัยนะผมว่าผมผิดพลาดตรงนี้แล้วแหละ เอาตอนที่ผมเล่นตอนแรกๆนะครับ ประตูนี้มันไม่ถูกปิดนะ แล้วเซฟอ้าวถูกปิดตายงั้นไม่เป็นไรเราใส่อมตะอยู่ไหมเนี่ยทำไมใส่อมตะทำไมเลือดมันลดวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอาครับเพื่อการที่เราจะต้องออกไปครับเฮ้ยเราใส่อมตะไหมเนี่ยอยากรู้ ไม่รู้แล้วว่าอมตะไม่อมตะเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยผมขอเพิ่มเลือดก่อนนะครับ รองสุดท้ายนี่คือเพิ่มเลือดกับเพิ่มเงินนะครับ ทีนี้เรามาวัดดวงกันเราใส่อมตะตอนแรกแล้วไม่ใช่เหรอ แปลกดีว่ะ เอาไหนรีโมทเราเฮ้ยจะออกไปยังไงเนี่ย เราคาร์บอมตัวเองดีไหม อย่างนี้เลย เราออกชุดใหญ่อย่างนี้เลย ไอ้พนักงานมึงขังก็เหรอนี่แน่ <laughs> สรุปก็คือมันเข้ามาปั๊มเงินได้นะครับเอา นี่แน่ โอเคนะครับไปเกิดใหม่เฝ้ารากมะม่วง สรุปมันอมตะไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ mod ปล้นธนาคาร V2 นะครับก็มีข้อผิดพลาดอยู่เหมือนกันนะ ใครจะไปรู้ว่ามันโหลดฉากช้านะฮะเราไปติดอยู่ในห้องนี้แล้วไอห้องเก็บเซฟเงิน <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod ปล้นธนาคาร V2 กันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ ให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์ไว้นะครับแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายถ้าเกิดใช้ไปแล้วนะผมส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปZArchiver นะผมถ้าเกิดใครกลัวงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะผม ก็แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะPlay Store ก็มี โอเคนะครับพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งไปลิงก์ MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ย มันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาก็จะเจอกับ mod ปล้นธนาคาร V2 นะครับก็ ขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod ปล้นธนาคาร V2 นะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะครับผมจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here พอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็ได้กับแฟ้ม mod ปล้นธนาคาร V2 มานะผมก็กดไปที่แฟ้มนั้นนะครับก็จะเจอกับแฟ้ม com.rockstar game gta sa นะผมข้างในแฟ้ม com.rockstar เนี่ยก็จะเป็นพวก ไฟล์ GO นะครับก็ไม่มีอะไรนะกดย้อนกลับมาขั้นตอนต่อไปนะผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game gta sa นะครับ พอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ cut ครับหรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มไปที่ปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะครับ กดอีกจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว ก็โอเคนะผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะผมสำหรับการลง mod ปล้นธนาคาร V2 นะครับผมก็ เป็นไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ สวัสดีครับ